เรามาดูมตินะคะของการประชุมครม.นัดแรกเมื่อวานนี้นะคะว่าจะมีมาตรการอะไรที่ทยอยออกมาหลังจากนี้ เพื่อเป็นการลดภาระค่าครองชีพ แล้วก็สร้างรายได้ให้เข้ามาในประเทศไทยกันบ้างนะคะ มาที่เรื่องค่าครองชีพ และราคาพลังงานกันก่อนเลยอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เร่งด่วนมากๆคุณผู้ชมคะนี่แหละค่ะเอามาที่ ราคาน้ำมันก่อนดีกว่านะคะ ราคาน้ำมันดีเซลนะคะ ก็มีข้อมูลจากทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ เปิดเผยว่าเห็นชอบใน 3 เรื่องนะคะ ก็คือลดภาษีสรรพสามิตดีเซลนะคะ ลิตรละ2บาท50 สตางค์นี่ลด2บาท50 สตางค์แบบนี้นะคะ เริ่ม 20 กันยายนนี้จนถึงสิ้นปีนี้ 31 ธันวาคม 2566 เป็นเวลา 3 เดือน ก็เชื่อว่าจะเป็นหนึ่งกลไกนะคะคุณผู้ชมในการที่จะช่วยให้ราคาน้ำมัน สามารถปรับลดลงเหลือไม่เกิน 30 บาทต่อลิตรได้ ก็เท่าว่าจะต้องปรับลดประมาณ 2 บาทต่อลิตรนะคะ จากราคาน้ำมันปัจจุบันนี่ล่าสุดอยู่ที่เกือบ 32 บาทนะคะ วิธีการลดภาษีสรรพสามิตและเงินอุดหนุนกองทุนน้ำมันนะคะ ตอนนี้รัฐเนี่ยใช้เงินอุดหนุนกองทุนน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 7 บาทต่อลิตรนะคะ ถ้าจะให้น้ำมันดีเซลเนี่ยราคาต่ำกว่า 30 บาทต่อลิตร ก็ต้องหาเงินมาอย่างน้อย 9 บาทต่อลิตรมาอุดหนุนนะคะ ก็อาจจะเป็นการลดภาษีสรรพสามิตนะคะ เหลือ 4 บาทจากเดิมเก็บอยู่ 6 บาท แล้วก็กองทุนน้ำมันเนี่ยเข้ามาอุดหนุนต่ออีก 5 บาท อันนี้ต้องดูความเป็นไปได้เพราะว่ากองทุนน้ำมันก็หนี้อ่วมอยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมนี่นะคะ ส่วนเบนซินค่ะไม่ต้องน้อยใจไปนะคุณผู้ชม เดี๋ยวทางรัฐบาลจะต้องไปพิจารณาต่ออีกนิดหนึ่งนะคะ ว่ามันมีประชาชนกลุ่มไหนที่เดือดร้อนจริง ๆ บ้าง ก็เดี๋ยวรอพิจารณาในระยะต่อไปนะคะคุณผู้ชมไปดูค่าไฟกันบ้างนี่แต่ละเดือนคุณผู้ชมจ่ายค่าไฟกันเดือนละเท่าไหร่นะคะบ้านลิซ่าเนี่ย 5,000 กว่าบาทนะคะ ทีนี้เขาจะมีการลดค่าไฟค่ะ ก็คือลดในส่วนของค่า FT จากเดิมเนี่ย4บาท 45 สตางค์เหลือ4บาท 10 สตางค์นะคะ เริ่มรอบบิลเดือนกันยายนนี้เลยนะคะ อย่างเช่นมีตัวอย่างนะคุณผู้ชมมีใครที่จ่ายอยู่ประมาณนี้ลองดูซิว่ามันจะประหยัดเงินในกระเป๋าคุณผู้ชมได้เท่าไหร่ถ้าเป็นไปตามมาตรการนี้นะคะ อย่างเช่นบ้านหนึ่งค่ะ ผู้ประกาศข่าวท่านหนึ่งนะคะ จ่ายอยู่ 4,000 บาทนะคะ ถ้าค่า FT ลดลงนี่นะคะ เหลือที่4บาท 10 สตางค์อย่างที่ตั้งใจไว้ ก็เท่ากับว่าทำให้ค่าไฟบ้านของคุณเนี่ยลดลงไปถึงร้อยละ 15 ถึง 20 เลยทีเดียว ถ้าใช้ไฟเท่าเดิมนะคุณผู้ชม ค่าไฟจะลดลงไปจาก 4,000 เหลือจ่าย 3,200 บาท อันนี้ก็ยกตัวอย่างกลมๆให้เห็นนะคะนี่ทีนี้เราก็ต้องทำควบคู่กันไปนะคะ กับเรื่องของการปรับลดค่า FT ก็คือปรับโครงสร้างหนี้ด้วยจะได้ปรับลดราคาในอนาคตได้ เบื้องต้นตรงส่วนนี้อย่างเดียวคุณผู้ชม อาจจะต้องใช้งบถึง 15,000 ล้านบาทเลยทีเดียว เชื่อว่าอาจจะมีกลไกอื่นอีกนะคะ ที่พอจะมาช่วยเหลือเรื่องของค่าครองชีพได้ ต้องไปคุยกับภาคเอกชนค่ะ แล้วก็หน่วยงานอื่นๆอีกด้วยมาดูเรื่องของ VAT กันบ้างนะคะ เดิมที VAT เนี่ยจะต้องเพิ่มเป็น 10% แล้วนะใกล้จะหมดเวลาแล้ว ก็ขอขยายเวลาค่ะ VAT ภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% นี้นะคะ ต่อไปอีก 1 ปีนะคะสำหรับการขายสินค้าหรือว่าบริการต่างๆ หรือการนำเข้าทุกกรณีเป็นการลดภาระให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ตั้งแต่ 1 ตุลาคมปีนี้นะคะ 2566 ไปจนถึง 30 กันยายนปีหน้า 2567 เลยค่ะกลับมาเรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์หลักนะคะที่นำรายได้เข้ามาให้กับประเทศไทยนี่อันนี้คือฮานะคะวีซ่าฟรีชั่วคราวนักท่องเที่ยวจีนแล้วก็คาซัคสถานนะคะเริ่ม 25 กันยายนนี้ไปจนถึงปีหน้าเลยค่ะ 29 กุมภาพันธ์ 2567 เลยนะคะก็เป็นการยกเว้นการตรวจลงตราเพื่อการท่องเที่ยวให้กับผู้ที่ถือหนังสือเดินทางสัญชาติจีนแล้วก็คาซัคสถานนะคะเป็นกรณีพิเศษคุณผู้ชมใช้คำว่าชั่วคราวนะคะก็เฉพาะ2ประเทศนี้ก่อนโดยจะเริ่ม 25 กันยายนนี้เป็นต้นไปนะคะก็ต้องดูผลกระทบที่ตามมาด้วยนะคะต้องไปคุยกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งฝั่งของความมั่นคงนะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยแล้วก็ทุกภาคส่วนเนี่ยว่ายอมรับในเรื่องนี้หรือไม่นะคะนี่ทำไมต้องไปคาซัคสถาน นะคะเพราะว่าเป็นประเทศท่องเที่ยวใหม่ที่เขาชอบประเทศไทยมากเลยคุณผู้ชมคาดว่าที่ผ่านมานะคะสิงหาคมปีนี้ก็มีเข้ามาในไทยแล้วกว่า 100,000 คนเลยนะคะนอกเหนือจากนักท่องเที่ยวหลักอย่างจีนนี่เรามีตัวเลขนะคะช่วงก่อนโควิดเนี่ยคนจีนนะคะมาตั้ง10 ล้านคนนะคะแต่ว่าสิงหาคมปีนี้ดูตัวเลข 2 ล้านคนเท่านั้นเองทั้งที่เรามีเป้าหมายอยู่ถึง 4.3 ล้านคนนะคะนี่เป็นข้อมูลเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี่มาดูคาซัคสถานเจาะลึกสักนิดนึงนี่ซ่าก็มีเพื่อนอยู่ที่นี่เหมือนกันนะคะเขาชอบอาหารไทยมากตอนนี้อยากจะนำเข้าสินค้าไทยไปเยอะใครที่สนใจลองติดตามเรื่องของการค้ากันได้นะคะเนี่ยค่ะเป็นประเทศในแถบเอเชียกลางโอ้โหพื้นที่ใหญ่มากคุณผู้ชมประชาชนไม่มากแต่ว่าการใช้จ่ายน่าจะดีนะคะอยู่แถบยูเรเชียค่ะก็คือฝั่งหนึ่งอยู่เอเชียกลางนะคะแล้วก็มีส่วนหนึ่งอยู่ทางแถบยุโรปตะวันออกด้วยนะคะก็น่าจะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่ที่มาในประเทศไทยเดือนสิงหาคมมาประมาณ 100,000 คนนะคะก็ตอนนี้เนี่ยมีฤดูหนาวที่ค่อนข้างรุนแรงอาจจะหนีหนาวนะคะมาอากาศร้อนๆสบายๆบ้านเราแล้วมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นตลอดด้วยนะคะมาตรการนี้วีซ่าฟรีนะคะคุณผู้ชมคาดว่านี่เราจะได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวเศรษฐกิจจากเป้าหมายภาพรวมอยู่ที่ 2.38 ล้านล้านบาทของปีนี้นะเฉพาะปีนี้แต่ว่ารายได้นะตอนนี้สิงหาคมค่ะ 66 อยู่ที่ 7.5 แสนล้านบาทนะคะก็ให้กำลังใจกับภาคการท่องเที่ยวนะคะอีกหนึ่งเรื่องสำคัญค่ะกระแสเงินสดของพี่น้องข้าราชการชั้นผู้น้อยนะคะตอนนี้มีข้าราชการในระบบเนี่ย2 ล้านคนก็เลยอยากจะเพิ่มกระแสเงินสดนะคะสภาพคล่องให้กับพี่น้องข้าราชการก็เลยมีมาตรการนี้ออกมาที่จะเปลี่ยนค่ะการจ่ายเงินข้าราชการจากเดือนหนึ่งเราก็จะได้เดือนละรอบใช่ไหมคะเป็น2รอบดีไหมเริ่มนะคะ1 มกราคมปี 67 เลยนะคะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการบรรเทาทุกข์ให้กับข้าราชการชั้นผู้น้อยรายละเอียดตอนนี้ยังไม่ชัดเจนเดี๋ยวขอแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมเพราะว่ามันต้องไปแก้ไขระบบต่างๆไหนจะระบบการเงินการธนาคารนะคะระบบการสั่งจ่ายต่างๆอาจจะยังทำไม่ได้ทันทีก็รอนิดนึงอาจจะเป็นของขวัญปีใหม่นะคะ1 มกราคม 2567 เป็นต้นไปอันนี้ดีต่อใจคนเป็นแม่มากคุณผู้ชมมีเงินอุดหนุนด้วยให้กับเด็กแรกเกิดนะคะ600 บาทอนุมัติงบค่ะ990 ล้านบาทเบิกจ่ายงวดแรกนะคะ18 กันยายนนี้เพื่อที่จะดูแลเด็กแรกเกิด2 ล้านกว่าคนนี่ดีไปดูเรื่องอาหารกลางวันเด็กบ้างก็ดีเหมือนกันนะคะงบยังน้อยอยู่นะคะส่วนเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะคะตอนนี้ นายกรัฐมนตรีสั่งการไปแล้วนะคะ ให้กระทรวงการคลังเนี่ยตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วก็ไปคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้อง วางกรอบระยะเวลาให้เหมาะสมนะคะ การใช้เงินจะต้องไม่เป็นหนี้ภาระหนี้สาธารณะ ให้ใช้เงินงบประมาณเป็นหลักไม่กู้เงินเพิ่มนะคะ ฟังแล้วก็ดีต่อใจเหมือนกันนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นมตินะคะล่าสุดเลยที่เคาะมาเมื่อวานนี้นะคะ โดยรัฐบาลเรียกว่าเป็นครม.เศรษฐาหนึ่งค่ะ